เงินก็เปรียบเสมือนกับบุคคลที่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง ถ้าเราใส่ใจและระวังกับการใช้เงิน เงินก็จะซาบซึ้งและชักชวนเงินอื่นให้เข้ากระเป๋าผู้เป็นเจ้าของ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราได้เงินนั้นมาด้วยวิธีทุจริต ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย หรือว่าไม่รู้จักวางแผน สุดท้ายเงินก็จะหนีหายไปอย่างรวดเร็ว และสร้างความวอดวายเพื่อเป็นการลงโทษเจ้าของนั้น การแก้ปัญหาเรื่องเงินนั้นสำคัญมาก เราจะต้องมีสติอย่างหนักแน่น ถ้าเราปล่อยปละละเลยเงิน เงินก็จะมองข้ามตัวเราไปเช่นเดียวกัน หลายคนหวาดกลัวปัญหาเรื่องเงิน เลยเมินเฉยและหลีกเลี่ยง โดยอ้างว่าเงินเป็นแค่วัตถุทางโลก ฉันมีความสุขแบบนี้ก็พอแล้ว ซึ่งเสียหายไปถึงอนาคตด้านการเงินของเราและครอบครัวเรา สุดท้ายคนที่คิดแบบนี้ไม่มีทางหลุดพ้นไปจากการขายเวลาแรงงานเพื่อแลกเงิน เงินปกป้องเราและคนที่เรารักได้ เงินช่วยทำให้เรามีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น สิ่งนี้เป็นคุณค่าทั่วไปของเงิน แต่ทว่าการที่เราจะรักษาคุณค่านี้ไว้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ไม่มีทางที่เราจะหาเงินจำนวนมากได้ จากแนวคิดเดิมที่ตื้นเขิน หรือว่าโปรแกรมความเชื่อเก่าๆ ความสามารถหลัก4ประการสำหรับคนที่อยากเป็นเศรษฐีและเป็นเพื่อนกับความร่ำรวยได้แก่ ข้อ 1 ความสามารถในการหาเงิน ข้อ 2 ความสามารถในการเก็บเงิน ข้อ 3 ความสามารถในการรักษาเงิน ข้อ 4 ความสามารถในการใช้เงิน คุณจะต้องศึกษาเรื่องของเงิน เงินคือบุคคล พลังของรายได้ที่เข้ามาสม่ำเสมอ คุณสมบัติของเงินแต่ละประเภท แรงดึงดูดของเงิน และการปฏิบัติต่อเงิน ถ้าคุณศึกษาทั้งหมดนี้ คุณสามารถร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีได้ หากบอกว่าเงินคือบุคคลที่มีความคิด มีอารมณ์ มีพลังงาน มีความตั้งใจไม่ต่างจากคนทั่วไป คงเป็นเรื่องยากครับ ที่ใครจะยอมรับ เพราะว่าบุคคลหมายถึงตัวตน ซึ่งแต่ละคนก็มีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ทว่าเงินไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง และเคลื่อนที่ไม่ได้ด้วย เป็นเพียงสิ่งที่ประกอบขึ้นจากตัวเลขเท่านั้น จึงเป็นเรื่องยากที่เราจะรู้สึกแบบนั้น แต่ในทางธุรกิจครับ บริษัทถือเป็นบุคคลประเภทหนึ่ง เรียกกันว่านิติบุคคล คำคำนี้มีคำว่าบุคคลอยู่ด้วย นิติบุคคลสามารถฟ้องร้องและถูกฟ้องร้อง สามารถร่วมมือกัน เจรจาต่อรองและคัดค้านได้ เสมือนเป็นบุคคลคนหนึ่ง แต่หากคุณมองให้ลึกซึ้ง เงินถือเป็นบุคคลที่เห็นได้ชัดเจน และเป็นรูปธรรมกว่านิติบุคคล เงินบางประเภทชอบอยู่ร่วมกับผู้คน เงินบางประเภทชอบอยู่แบบหลบซ่อนทั้งชีวิต เงินแต่ละประเภทกระจัดกระจายไปตามที่ที่ตัวเองชอบ และมารวมกันตามกระแส เงินชอบอยู่กับคนที่ยอมรับในคุณค่าของตัวเอง และเงินเองก็นำพาความวอดวายมาแก้แค้น คนที่ใช้จ่ายตัวเองอย่างสะเพร่า คนที่ใช้เงินก้อนเล็กก้อนน้อยตามอำเภอใจ พอรวบรวมเงินก้อนใหญ่ได้เมื่อไหร่ เงินก้อนนั้นก็อาจจะสูญหายไปในพริบตา ต่างจากเงินที่คอยอยู่เคียงข้าง คลอดลูก คลอดดอกเบี้ย คอยดูแลเจ้าของเป็นอย่างดี เงินจึงถือเป็นบุคคลที่มีนิสัยใจคอเป็นของตัวเอง เงินจะไม่ยอมเข้าใกล้คนที่ใช้จ่ายอย่างสิ้นคิดครับ เพราะนี่คือคุณสมบัติที่สำคัญของเงิน คุณจึงต้องเรียนรู้ที่จะอาศัยอยู่ร่วมกับเงิน ให้เงินเป็นบุคคลที่มีอารมณ์เป็นของตัวเอง บางคนรักเงินมาก เก็บสะสมไว้แต่ในบ้าน ถ้าเงินนั้นมีโอกาสหลุดลอยออกไป ก็จะบอกกับเงินอื่นๆว่า เจ้าของนั้นเป็นคนขี้เหนียวมาก อย่ามาอยู่ด้วยเด็ดขาด เงินไม่ชอบช่วยเหลือคนที่ไม่เคารพตัวเองให้กลายเป็นเศรษฐี เงินที่ถูกใช้ไปในทางที่ดีกับสิ่งที่มีคุณค่า จะซาบซึ้งที่ได้รับการดูแล และชักชวนให้เงินอื่นมาหาเจ้าของให้ได้ ในทางกลับกัน หากเจ้าของใช้เงินไปกับการเล่นการพนัน ร้านเหล้า หรือว่าธุรกิจสีเทา สุดท้ายเงินก็จะทอดทิ้งเจ้าของไปอย่างไม่ใยดี เนื่องจากว่าเงินมีตัวตนและอารมณ์เป็นของตัวเอง และจะรักมากจนยึดติดเกินไปไม่ได้ เวลาได้กอดก็จงกอดให้หนำใจ เวลาต้องปล่อยก็จงตัดใจปล่อยไป จะยึดตัวเองเป็นหลักไม่ได้ ต้องเคารพและขอบคุณเงิน คนที่มีหัวใจแบบนี้ เงินจะให้โอกาสเข้ามาใกล้ คอยปกป้อง อยู่เคียงข้างเสมอครับ เงินพร้อมดูแลคุณอยู่เสมอตลอดทั้งชีวิต โชคดีที่เงินไม่มีความรู้สึกฝังใจ ไม่สนใจพฤติกรรมเมื่อวานของคุณ หากคุณเคารพเงินนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เงินจะลบลืมทุกอย่าง ยอมเคารพคุณอีกครั้ง ดังนั้นขั้นแรกคุณจะต้องยอมรับว่าเงินคือบุคคล จงปฏิบัติต่อเงินเสมือนกับเพื่อนคนหนึ่ง คอยแบ่งปันมิตรภาพดีๆให้เขา เมื่อเงินเริ่มประทับใจในตัวคุณ จากความสำนึกรู้คุณ ขอบคุณเงิน ทีท่าของเงินก็จะเริ่มเปลี่ยนไป อย่าใช้เงินก้อนเล็กก้อนน้อยอย่างมั่วซั่ว อย่างสุรุ่ยสุร่าย แต่ควรใช้เงินก้อนใหญ่ไปกับสิ่งที่เหมาะสม อย่าใช้เพื่อนคนนี้เกินตัวเพียงเพราะว่าอยากจะโอ้อวด แต่จงพาเพื่อนไปอยู่ในที่ที่ดีพอ เมื่อเจ้าของใช้เงินในอ้อมอกไปในที่ที่มีค่า มีประโยชน์ เงินจะช่วยปกป้องเรากับคนที่เรารักด้วย เงินที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จะเรียกเพื่อนๆมาอยู่กับเจ้าของก็คือเรา เราไม่ใช่ทาสของเงิน และเงินไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องครอบครองมัน ต่างฝ่ายต่างอยู่กันในฐานะเพื่อนที่ต้องยกย่องซึ่งกันและกัน ไม่มีใครอยู่เหนือหรือว่าต่ำกว่า นี่คือความมั่งคั่งที่แท้จริง เงินที่ไหลเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย สุดท้ายมันจะย้อนกลับมาเล่นงานเจ้าของ ก่อนมันจะหนีหายไปอีกครั้ง คุณจะต้องลบความคิดที่อยากจะได้เงินจากวงการธุรกิจมืดให้หมด หรือว่าธุรกิจสีเทา วินาทีที่คุณรู้ว่าเงินคือบุคคล เส้นทางความร่ำรวยชั่วชีวิตคุณได้เปิดขึ้นแล้วครับ สิ่งที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยในเรื่องของความร่ำรวยก็คือ พลังแห่งดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งหมายถึงการเพิ่มดอกเบี้ยเข้าไปในเงินต้น และดอกเบี้ย รวมถึงการเพิ่มดอกเบี้ยเข้าไปในดอกเบี้ยของดอกเบี้ยนั้น ส่วนคำศัพท์ที่ตรงข้ามกับดอกเบี้ยทบต้นก็คือ ดอกเบี้ยคงต้น ซึ่งเป็นการจ่ายดอกเบี้ยครั้งเดียวจากเงินต้นก้อนนั้น อธิบายดอกเบี้ยทบต้นง่ายๆก็คือ เงินรวมระหว่างเงินต้นกับดอกเบี้ย ซึ่งได้รับผ่านดอกเบี้ยคงต้น ก่อนจะได้รับดอกเบี้ยทบขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ยกตัวอย่างคนที่ร่ำรวยจากดอกเบี้ยทบต้นก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งเขาเป็นคนที่เล็งเห็นประโยชน์ของดอกเบี้ยทบต้นตั้งแต่แรก เมื่อเขามีอายุ 50 ปี เขากลายเป็นเศรษฐีผู้ร่ำรวยที่สุดของสหรัฐอเมริกา ทรัพย์สินของเขาณวัย 91 ปี เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดอกเบี้ยทบต้นทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ของโลก และต่อมาถ้าเกิดว่าคุณมีพลังของรายได้ที่เข้ามาสม่ำเสมอก็จะดีมากกว่า คุณภาพของรายได้คงที่จะดีกว่ารายได้ที่ไม่แน่นอน อีกทั้งเงินที่ดีพอจะสามารถเรียกเงินอื่นมาได้ง่ายกว่า และรวมกันเป็นปึกแผ่นอย่างไม่กระจัดกระจาย มีพลังมากกว่าเงินที่เข้ามาแบบไม่ต่อเนื่อง คุณค่าแฝงซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับมูลค่าเงินแบบนี้ทำให้อัตราส่วนราคาต่อกำไรหรือ PER เพิ่มสูงขึ้น สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการดำเนินธุรกิจก็คือกระแสเงินสดหรือว่า cash flow นะครับ หมายถึงเงินสดทั้งหมดที่ไหลเข้าและไหลออก ธุรกิจที่มีกระแสเงินสดไม่ดี ต่อให้มีกำไรก็มีโอกาสสูงมากครับ ที่จะไม่สามารถจ่ายเงินให้กับพนักงานได้ เราจะต้องรักษากระแสเงินสดให้คงที่ ถึงจะต่อยอดลมหายใจของธุรกิจได้ การมีเงินเข้าอย่างสม่ำเสมอ เปรียบเสมือนกับการที่เราคุมธุรกิจได้ สภาพคล่องนี้จะช่วยทำให้ชีวิตธุรกิจลื่นไหลมากขึ้น อย่าอิจฉาร้านที่มียอดขายถล่มทลาย แต่จงอิจฉาร้านค้าซึ่งมีเงินหมุนเวียนหลายแสนบาทต่อวัน หรือหลายล้านบาทต่อวัน การมีรายได้ชั่วคราวหรือว่ามีเงินไหลมาเทมาจำนวนมากในคราวเดียว จะดูเหมือนว่าเยอะกว่ามูลค่าที่แท้จริง ดังนั้นเจ้าของเงินจะคิดว่าตัวเองหาเงินได้มากๆ จึงใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายตามใจชอบ แต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้เก็บสะสมเอาไว้ ทั้งที่ไม่รู้ว่าเงินแบบนั้นจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่ ดังนั้นคนที่มีรายได้เข้ามาอย่างไม่สม่ำเสมอ เช่น ดารา วิทยากร ติวเตอร์ ผู้ใช้แรงงาน พ่อค้าแม่ค้าตามงานเทศกาล นักกีฬา หรือว่าแพทย์ที่เปิดคลินิกเอง อาจจะต้องลองมองหางานที่สร้างรายได้ที่มั่นคงขึ้น เมื่อเรามองหาผู้คนที่มีรายได้ไม่แน่นอนจะพบว่า พวกเขามีความสามารถและก็มีพรสวรรค์สูงด้วย หารายได้จำนวนมากในระยะเวลาอันสั้น คนกลุ่มนี้เมื่อได้รับเงินมา ควรนำเงินไปลงทุนในหุ้นที่ให้เงินปันผลสูง หรือไม่ก็นำไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซึ่งให้ผลตอบแทนเป็นรายได้ที่คงที่ หากลงทุนเงินช้าไปแม้แต่วันเดียว คนกลุ่มนี้ก็อาจจะตกเป็นรองคนที่มีรายได้สม่ำเสมอ เนื่องจากเงินที่เข้ามาเป็นประจำมีค่ามากกว่า ข้อดีสูงสุดของคนที่มีรายได้ที่แน่นอนก็คือ สามารถคาดเดาอนาคตได้ครับ ถึงแม้ว่าคนสองคนจะหาเงินได้เท่ากัน แต่ต่อไปจะทำให้เงินมีค่าเพิ่มขึ้น มันไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับวิธีการที่แตกต่างกัน มนุษย์เราอยู่บนโลกใบนี้ แม้รู้สึกถึงแรงดึงดูดอันมหาศาล เราต้องการให้เงินเข้ามาหาเรามากขึ้น เราต้องการให้เงินเข้ามาบ่อยมากขึ้น เราต้องการร่ำรวยมากขึ้น เรื่องน่ามหัศจรรย์ก็คือ เงินมีแรงดึงดูดเช่นเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้คือพลังงาน สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามา หากคุณต้องการดึงดูดเงินจำนวนมากขึ้น ต้องมีพลังงานที่สูงเช่นเดียวกัน เงินมีความสามารถในการดึงดูดเงินที่อยู่ใกล้ๆ ยิ่งจำนวนเงินมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่งผลสูงเท่านั้น หากเราเชื่อมั่นว่าเงินเป็นวัตถุที่มีแรงดึงดูด มีพลังงาน เราก็จะใช้เงินก้อนเล็กรวบรวมเงินก้อนใหญ่ได้ สมมติว่าเราจะเก็บเงินให้ได้1 ล้านบาท สิ่งแรกที่เราจะต้องฝึกทำคือ ฝึกออมเงินตั้งแต่ 100 บาทซะก่อน และแน่ใจว่าเราสามารถรักษาเงินก้อนนี้ได้จริงๆ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถรักษาเงินที่มีอยู่ได้ เงินก้อนใหม่ก็จะไม่เข้ามา เราจะต้องเริ่มต้นจากเห็นคุณค่าของเงิน ไม่ว่าจะเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยก็ตาม สำนึกรู้คุณเงิน แล้วเงินก้อนใหญ่ก็จะเดินทางเข้ามา ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก LINE ID ตามนี้ได้เลยครับ